สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสวัสดียามเช้าๆนะจ๊ะเนาะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้ยายก็มาหอดหมองเฮ็ดงานแล้วจ้ะ อาทิตย์นี้เฮ็ดอยู่บ้านพักคนชราจ้ะเนี่ย แม่นเมิด ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story แล้วจ้ะเนาะ โอ้ยเมื่อยจ้ะย่างมายังเมื่อยเลย ย่างขึ้นหม้อจ้ะมันเลยเมื่อย เบิ่งดอกไม้นะจ้ะงามงาม งามคัก เป็นดงเลยจ้ะพี่น้อง เฮ้ยงามค่ะ กระท่อมน้อยนี่เป็นหม่องคนนั่งตกปลานะจ๊ะ เพื่อคนมาตกปลาแซลมอนอยู่คลองน้ำอยู่เนาะจ้ะ เขาเจ้าก็สิมีหม่องให้พัก โอ้นสวนดอกไม้ เอิ้นว่าสวนเลยจ้ะพี่น้องโป้นยาวไปน้ำคลองน้ำเลย งามคัก พี่น้องดอกไม้น้ำขางทาง ขางคลองน้ำ สวยงาม สีม่วงงามงาม อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย แน่เหรอ ธรรมชาติค่ะพี่น้อง ดอกไม้นี่เกิดเองจ้ะ ข้างในคลองน้ำเนาะจ้ะ มันซ่อนน้ำข่อยบ่มือเจ้า แน่งาม งามแห้งพี่น้อง สีก็งาม เสียงรถไฟเด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะ งามคัก เห็นแล้วออนซอน ชื่นใจดี อยู่ข้างคลองเลยจ้ะเนี่ย เกิดเองจ้ะ ป่าบักใหญ่เลย พู้นยาวไปฮอดสุดคลองเลยจ้ะพี่น้อง แทบสิสุดคลองเลยก็ว่าได้ เบิ่งจ้ะ กำลังตูมก็มี บานแล้วก็มี งามคัก ทุกปีมันสิเกิดหลายหลายสีเลยจ้ะ สีม่วง สีชมพู สีแดง ปีนี้คือเห็นแต่สีม่วงบ่ งามคัก ออนซอน แม่จ้ะ ข้างคลองแหม ปานปลูกไว้ก็บ่ปานพี่น้องเอ้ย บานก็บานพร้อมกัน เกิดก็เกิดพร้อมกันแหม โอ้ย สุดยอดเลย ห่าลางเทื่อดอกไม้เฮาปลูกเองยังบ่เกิดดีปานนี้เนาะพี่น้อง ยังบ่เกิดงามปานนี้ เบิ่ง ออนซอน เห็นแล้วแบบ บรรยากาศสุดๆ เลย ถ้าอากาศดีอยู่นอร์เวย์นี่สิ วิวงามแฮงพี่น้อง วิวสวยงาม FC บ่เคยมาเที่ยวนอร์เวย์มาเด้อจ้า แนะนำให้มาเที่ยวนอร์เวย์หน้าร้อนเด้อพี่น้อง ได้ชมภาพงามๆ วิวงามๆ เบิดแต่หม่องเที่ยวพี่น้อง มาเลยจ้ะ พู้นยาวไปพู้น จ้ะ นี่ก็เป็นคลองตกปลานะ เดือนหน้าเขาเจ้าก็สิเปิดให้ตกปลาคลองนี่จ้ะ อยู่หลังบ้านยายโดนัทนี่จ้ะ แต่ว่าต้องซื้อบัตรจ้ะ บ่แน่เด้ มื้อนี้อากาศดีๆ จั่งซี้ ถ้าเฮาดวงดี เฮาอาจสิเห็นปลาแซลมอนกระโดดก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้าเปิดน้ำหลายเนาะจ้ะ เปิดน้ำเต็มคลองเลยมื้อนี้ เปิดให้ปลาขึ้นมาจากทะเลจ้ะ ขึ้นมาอยู่เทิงคลองเนี่ย แล้วเขาเจ้าก็ขายบัตรเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาแซลมอนมันมักอยู่นำคลองน้ำแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นน้ำจืดนะจ้ะน้ำหิมะไหลลงมาจาก เทิงภูเขาพุ่นเนาะจ้ะ ไหลลงมาจากเทิงภูเขาพู้น แดดแดดแล้วหิมะละลายสิไหลลงมาคลองนี่จ้ะ ก็สิไหลยาวลงไปทะเลเลยจ้ะพี่น้อง น้ำก็ใสใส ทั้งใสทั้งเย็น เย็นก็บ่แม่นเย็นธรรมดาพี่น้องเอ้ยเย็นแฮงพร้อม โอ้ยขอออนซอนดอกไม้ ออนซอนแฮงคัก เกิดได้สวยงามคัก สีเดียวกันหมดเลย อันยอดอ่อนๆเป็นตาแซ่บนะเป็นตาลวกแซ่บ แบบนี้ไหมจ๊ะ เป็นตาไปลวกกินแซ่บ เนี่ยจังดอกเนี่ยช่อเนี่ย ต้นมันสิบ่แข็งเด้อจ้ะเนี่ยต้นมันสิ หักก็ได้นะเห็นบ่ หักง่ายจ้ะ เนี่ยเป็นตาไปลวกกินแซ่บนี่ อุ้ยอ่อนซ้อน นี่ไปเบิ่งนี่เห็นต้นสีขาวแจมขึ้นมาแล้วช่อหนึ่ง ห้อยก้นยางไปหยังตกปลาบ่ เห็นสีขาวแจมมาจ้ะพี่น้องไง คืองามแท้ คือดอกคาค่ะ ดอกคาบ้านเฮาไหมพี่น้องเบิ่ง มีสีขาวแจมขึ้นมาอันหนึ่ง อุ้ยงามค่ะ ได้ก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายโดนัทนำเลยเด้อจ้า ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท เป็นกำลังใจให้ยายเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยออนซ่อนเบิ่งอยู่ในห่มแมงสีงามพี่น้องเบิ่ง อยู่ในห่มแมงสีงาม สุดยอดเลย สีม่วงงามคัก ออนซอนนำข่อยบ่หมู่เจ้า ข่อยคือออนซอนแฮงแท้ <laughs> แล้วเขาบานเต็มที่แล้วเขาก็โรยจ้ะพี่น้อง แล้วเขาก็สิบ่เกิดอีก เกิดอีกทีก็ปีหน้า ปีหน้าเวลาเก่านี่แหละจ้ะ ป่านี่มีแต่สีม่วงทั้งนั้นเลย งามคัก คลิปก่อนๆ ที่ยายโดนัทเคยถ่ายลงเนาะจ้ะ เคยโพสต์ไปแล้ว สิมีหลายสีปะปนจ้ะ สีแบบสีชมพู สีหยังไปจั่งซี้แหม ป่านี่มีแต่นี่เลย ยายโดนัทก็บ่ได้ย่างมานี่จักเทื่อหลายมื้อแล้ว บ่ไกลจากบ้านเด้อจ้ะเนี่ย ย่างจากบ้านมา 3 นาที บ่ได้มาทางนี้เนาะจ้ะ ออนซอนคัก จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง สวัสดีจ้า ออนซอนดอกไม้